สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้ข้อยก็มาที่วัดถ้ำเจี๊ยะอีกครั้งเนาะ เพื่อมาปล่อยเอียน ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ แล้วมื้อนี้ก็ได้มาขอหวยนำเพิ่น หวยลาวเนาะ สิเป็นเลขแนวใดนะ มาเบิ่งนำกันเด้อ เบิ่งนำกันเลย เผื่อผู้ใดก็โชคดวงเข้าก็สิเฮงๆนำกันเนาะ
อันนี้ชื่อเพิ่น ชื่อพญา พญา สุวรรณ
นี่ กำลังได้
พาน
หนึ่งตัวเลข <laughs> ไปสิมีโชคหวยลาววันศุกร์นี้ค่ะ ขอเพิ่นขอนำองค์นาคานาคี ขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดในวาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนาะ เด้อ
มาจ่อยังคะ อันคำไหวนะจ๊ะ
แม่นคำไหว
มาจ่อยังคะ
จ่อนี่ค่ะ
จ่อตัวเลข
จ่อนี่ค่ะ
เออมาเสียบนี่เหรอ
จ้า ฉันขอวันศุกร์นี้ค่ะ <laughs> ฉันขอวันศุกร์
พอวันศุกร์นี้
ฉันขอวันศุกร์ค่ะ
มันผมมาคนเขา สองเงินสองทอง
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว ได้แล้วเจ้าค่ะ